เสน สินรินทร์ สเตชัน
สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีในช่วงของ วันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็อาทิตย์สีแดงนะเรื่องราวของ องค์ปู่ปาริจิตนะฮะวันนี้เราได้มาพูดมาคุย ก็ หลายท่านนะที่ติดตามเรื่องราวตั้งแต่ในช่วงแรกๆนะครับ นะก็เข้าใจ นะถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับจากที่เดิม นะที่มีการก่อสร้างมาแล้วก็มีเหตุจำต้อง เคลื่อนย้ายมาที่แห่งใหม่ นะฮะณจุดนี้นะครับ ก็จุดที่จำปาดงแล้วก็ในช่วงนี้ก็กำลัง มีการ ก่อสร้างก็คือการสร้าง นาคบริวาร ซึ่งป้าแตนก็ได้ ชี้แจงแล้วนะครับว่านาคบริวารเมื่อก่อนเนี่ย ก็มีความคิดที่ว่าจะทำเป็นวันนะประจำวันนะ จันทร์อังคารพุธนะพุธก็จะมีกลางวันกลางคืนใช่ไหม พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ก็คิดว่าจะทำ เป็นวันแต่ทีนี้นะฮะตอนหลังก็คือมีทาง โหราจารย์นะที่ บอกแนะนำนะก็บอกว่าให้เป็น วันคู่มิตรนะก็เหมือนลักษณะของ วันที่มีการโฉลก นะโฉลกก็คือ ถูกโฉลกกันนะอย่างวันอาทิตย์เนี่ยคู่กับวันพฤหัสนะ ก็จะเป็นบันได แล้วก็มี พระประจำวันเกิดด้วยนะครับเป็นบันไดหนึ่งแล้วก็จะมีพญานาคนะครับแล้วก็ พญานาคประจำวันอาทิตย์กับวันพฤหัสที่อยู่คู่กันนะซึ่งว่าเป็นบันไดแห่งความเจริญรุ่งเรือง ส่วนวันจันทร์ก็คู่กับวันพุธกลางวันอันนี้ก็เป็น บันไดแห่งความสำเร็จแล้วก็วันอังคารกับวันศุกร์ก็จะเป็น บันไดแห่งความรัก และศรัทธาแล้วก็วันเสาร์กับวันพุธกลางคืนนะอันนี้ก็คือบันไดแห่ง เทพารักษ์และก็โชคลาภนะครับนี่ก็เป็นบันไดมงคลนะที่ทางพระแตนได้พูดถึงนะแล้วก็ช่วงนี้ก็กำลัง มีการก่อสร้างนะนาคบริวารอยู่นะครับก็ได้นำเรื่องราวขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะในช่วงของการเดินทางนะจากพื้นที่เดิม หลายท่านนะก็ติดตามตั้งแต่ในช่วงของการตั้งแต่ เท พื้นนะเทต่อหม้ออะไรต่างๆเนี่ย มันเห็นภาพตรงนั้นนะ สู่เรื่องราวของการ เคลื่อนย้ายและก็โดยเฉพาะในช่วงไฮไลท์ก็คือช่วง การเคลื่อนย้ายขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับมีความเป็นมาที่หลายท่าน มันมีความรู้สึกนะ รักและก็ผูกพัน ก็คือองค์พ่อปู่ปาริจิตก็คือเป็น เสมือนสัญลักษณ์นะที่เป็น ที่ยึดเหนี่ยวนะครับ ความรักความศรัทธาของพี่น้อง FC พต ก็หล่อหลอมรวมดวงใจนะเป็นดวงเดียวกันนะจากทั่วมุมโลกนะครับแล้วก็กับเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ พี่น้อง FC พตได้เป็นขวัญกำลังใจนะให้กับทางลุงพลป้าแตนเองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้นำนะ แปลของ อาจารย์โซดาน้ำนะซึ่งเป็นบทประพันธ์ที่ ท่านได้แต่งขึ้นนะครับ ก็หลายท่านคงเคยได้ฟังกันแล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงกลอนแต่นี้ก็จะเป็นบทเพลงแหล่นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาต ได้นำเพลงแหล่ซึ่ง วันนี้การร้องแหล่ก็มีทั้งการร้องโดยท่านอาจารย์โซดาน้ำแล้วก็ ทางคิเมียงชาแนลนะก็ เดี๋ยวนี้ท่านจะใช้ชื่อว่าอะไรพวกคากนะ แต่ผมเอาชื่อเดิมนะเผื่อบางท่านเนี่ยเคยไปติดตามผลงานท่านก็ได้รู้จักนะคิเมียงชาแนลนะครับท่านก็ได้ ร้องเพลงแหล่นี้นะครับโดยบทประพันธ์ที่แต่งโดยอาจารย์โซดาน้ำนะครับก็จะเห็นภาพนะก็คือเห็น เรื่องราวที่สื่อตั้งแต่ในช่วงแรก นะที่มีการเคลื่อนย้ายองค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับตั้งแต่ช่วง มีก่อนที่จะมีเรื่องของคดีเนี่ยตอนนั้นนะครับ แล้วก็ ทางศาลนะที่ได้ นะครับได้มีการตัดสินแล้วก็มีช่วงที่ย้ายองค์พ่อปู่ เข้ามาที่พื้นที่แห่งใหม่นะที่จำปาดงนั่นเองนะครับในช่วงของการเคลื่อนย้ายต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะนะบทเพลง แปลนะฮะที่สื่อถึงอารมณ์และความรู้สึกของพี่น้อง FC พตที่ได้ติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเดี๋ยวไปฟัง ในบทเพลงแหล่เพลงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์โซดาน้ำ และก็ทางคิเมียงชาแนลด้วยนะครับสำหรับผลงานเพลงแหล่ในงานเพลงนี้ครับ
เมื่อมองดูปู่นาคาปาริจิต ก็หวนคิดถึงคราวที่เราท่านรวมสมทบทุนทรัพย์แล้วนับวัน รอองค์ท่านสร้างขึ้น อย่างตื่นตาทำต่อหม้อต่อทานอย่างมั่นเหมาะลำตัวเลาะเลื้อยตามงามสง่า ก็ปรากฏให้เห็น เป็นนาคา22 วาประทับคู่ ภูเหล็กไฟ วันละเล็ก ละน้อยค่อยประดิษฐ์ งามวิจิตรจับตา จะหาไหน ใช้เครื่องกรีดปูนปั้น อย่างมั่นใจ จนล่วงไปใกล้เสร็จ สำเร็จการเหลือแค่เพียงลงสี ก็มีเหตุพวกผีเปรตและยักษ์ มาหักหานเมื่อท้องฟ้ามืดมน อนทการยักษ์หัวล้านก็เผยกายที่ท้ายดงมันคมคูเทพาลักษ์จนปากสั่นเลยล้นล้านทำตามความประสงค์ต้องแบกป้ายเขตป่า มาปากลงที่ข้างองค์ปู่ท่าน ในทันทีใช้แค่เพียงรูปลักษณ์เป็นยักษ์ร้ายแต่หัวใจประดุจ ดังพูดผี มันยังฟ้องร้องต่อไม่รอรีหลายคดีทั้งแสบและแยบยน ฟ้องเสียจนลุงป้า น้ำตาร่วงจะทักท้วงเท่าใด ไม่ได้ผลเพราะทนายซื่อบื้อและถือตนว่าเป็นคนรอบรู้กว่าผู้ใด อธิบายให้งงแล้วบ่งชี้ ว่าคดีแพ้แน่ สุดแก้ไข ลุงเกาหัวตรองตรึก นึกในใจ ตามกฎหมายตรงนี้มันที่กูแต่เพราะลุงรู้น้อยด้อยประสบ อยากให้จบนึกท้อ จะต่อสู้ถ้าความดีที่ทำมาค้ำชู เรื่ององค์ปู่ต้องผ่านไป ได้ด้วยดีคำตัดสินของศาล ท่านค้านว่าให้ลุงป้านำนาคออกจากที่หรือจะทุบพังลง เป็นผงคลี ก็ตามที่มุ่งหมาย ของชัยพล แต่ด้วยความศรัทธา พญานาคแม้จะหนักจากสู้ ดูสักคน ให้โลกรู้ลูกผู้ชายชื่อชัยพล พร้อมจะคนองค์ปู่ ไปอยู่เย็นไปวัดว่าอารามเที่ยวถามไทยต่างถอดใจสายหน้า ไม่กล้าเห็น คืนตบปากรับคำคงล เข็น อาจตกเป็นเป้าโจมตีของผีมารแม้ลุงป้าทุกใจ หาได้เปรียบมีอาจเทียบ FC ที่ไม้มันศรัทธาองค์นาคา มาช้านานจนรวมกันรวบรวมอาจ ให้จัดทำแล้วคืนหนึ่งป้าพลัน ฝันไปว่าเห็นพญานาคใหญ่ ที่ไหนทำฝันเหมือนเพชรเกล็ดวาวเป็นเงางามเนตรสีดำมองมา อย่างปราณีสักพักจึงเลื่อยไป ข้างในถ้ำป่าเดินจำตามรอยไม่ถอยหนีพอสะดุ้งลืมตา ก็พาทีว่าฝันนี้เหมือนจริงเป็นยิ่งนัก พนมมือหันหน้า ไปหาปู่ช่วยลูกดูพาไป ให้ประจักษ์ที่ได้สุขลูกจะนำไปพำนัก จะไกลสากเพียงใด ไม่กังวล พอคล้อยหลังจากนั้น ไม่นานนักพาพ้นพักตระเวนก็เห็นผล เมื่อเจอที่8 ไร่ ในสกล ทั่วทุกคนโห่ร้องกันก้องดังไรกังวลคนพานมากลั่นแกล้งที่ครุฑแดงมากล้น ด้วยมนต์คลังถ้ามีใครมาติง เพราะจริงชังนะจังงังมานเห็น เพ่นทุกรายไม่รอช้าพลิกฟื้นปรับพื้นที่ทุกคนมีแรงจูงที่มุ่งหมายมองเห็นแสงเลิศล้ำอยู่รำไร ปู่ดลใจให้มา จำปาดงแทบไม่หยุดพำนัก เพื่อพักผ่อนถึงแดดร้อนทำยาน ตะวันโด่งแม้นเมื่อยล้าคราใด ทิ้งกายลงที่ข้างโพรงต่อหม้อ ที่ต่อเติมกลุ่มสี่กอแบ่งนาคาเป็นห้าส่วนคิดคำนวณตรวจเช็คเอาเหล็กเสริมไม่แข็งแรงเอาออกแล้วออกเพิ่มเพื่อจะเสริมยามเข้าโค้งขึ้นลงเนินผ่านพ้นมาแรมเดือน จึงเคลื่อนย้ายลั่นของชัยขบวนจัด ไม่ขาดเขิน พาเสียนปู่ออกนำแล้วดำเนินหลายคนเดินเยื้องย่อง ประคองไป พอถึงโค้งจึงหยุด แล้วจุดธูปรถเอียงวูบผ่านตรง โค้งไปได้แต่ละศอกแต่ละวาที่พาไป ล้วนใจหายใจคว่ำพูดตามตรงพอผ่านโค้งแนวเขา ก็เข้าสู่ถิ่นคนอยู่แม้ค่ำคืนมายืนส่งแต่งชุดขาวนั่งราบแล้วกราบลงเมื่อเห็นองค์ปู่ท่านเคลื่อนผ่านมาขบวนเคลื่อนคืบหน้า ขึ้นมาหน่อยสายไฟย้อยระยางมาขวางหน้าต้องเอาไม้ค้ำยัน กันเรื่อยมา มีหลายคราวุดวีด แค่นิดเดียวมาถึงขั้นอันตรายมิใช่น้อยสะพานลอยข้ามทางกลัวหางเกี่ยวแต่ก็ลอดเฉียดชิว แค่นิ้วเดียวเหมือนผู้เหี่ยวหางลง อย่างจงใจ ช่วงสุดท้ายเคลื่อนขับ อย่างราบรื่นแม้ดึกดื่นทุกคน ก็ทนไหว กว่า100 โลขึ้นลงเขา อันยาวไกล สู่จุดหมายข้างหน้า จำปาดงลบล้างคำส่อเสียดและเหยียดยามมุ่งทำตามความฝัน อันสูงส่งถึงสักทีบ้านป่า จำปาดง5 ทุ่มตรงพอดี ถึงที่นาความมานะเป็นเลิศจึงเกิดผล ให้ลุงพลสมมาตรปรารถนา เหมือนมีแสงแห่งธรรม มานำพาสู่ทุ่งนาแดนถิ่น แผ่นดินทองขอองค์ปู่ประทับณที่นี้ที่ซึ่งมีความสุข และถูกต้องลูกหลานต่างสุขใจ เมื่อได้มองปู่สีทองต้องฟ้า จำปา ดง
เสน สินรินทร์ สเตชัน